โอ้ยวันนี้มาเดินแถวรถไฟฟ้าช่องนนทรีนะครับแถวนี้ของกินเต็มเลยคุณผู้ชมมีร้านรวงเยอะแยะทั้งเครื่องดื่มทั้งอาหารชาวต่างชาติก็แวะมากินเยอะวันนี้ว่าจะกินอะไรดี
どうぞ、
ฮะ
ミルクティーのすごい美味しいお店があるんで、日本からの日本ミルクティーを、はい。
เอา ตายญี่ปุ่นอยู่ดีๆมาโดโซะ
行きましょ
เดี๋ยว โดโซะ
う。はい。ミルクティーの美味しいお店、日本からの美味しいお店があるんで。
อ๋อสงสัยจะชวนไปกินโดโซะ
はい。そうです。
ช่วงเติมทุกฝันเต็มทุกรสกับดรีมมี่ อ๋อ นี่คุณผู้ชมผมเข้าใจแล้วคือญี่ปุ่นอยากกินชานมแต่ว่าพูดภาษาไทยไม่เป็นไงก็เลยกล่าวว่าจะมาพึ่งผมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
พูดไทยได้เหรอ
ได้ครับ
ร้านนี้มีชานมอร่อยเลยครับ
อร่อยครับ
ของใครครับเนี่ย
คอมโปเมนนะครับ
อ๋อชื่อว่าฟูจิชาแสดงว่าเป็นชาญี่ปุ่นแท้ๆ
ใช่ ใช่ครับ ผมใจชานมมัทจะสไตล์ญี่ปุ่นแท้รสชาติดีเข้มข้นชงกับครีมเทียมที่มีคุณภาพไม่มีคอเลสเตอรอลรับรองอร่อยすごいครับ
ก็แวะมาได้ร้านนี้อยู่ที่
ช่องนนทรีนะครับ
ครับสถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีนะครับอยู่ติดกับแชงกรีล่านะฮะเปิดกี่โมงครับ
ครับ 7โมงเช้านะครับ
ปิดกี่โมง
3ทุ่มนะครับ
3 ทุ่มวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ครีมเทียมดีมี่นะครับมอบให้คุณเทสึนะครับเอาไว้ชงเครื่องดื่มอร่อยๆด้วยนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
อาริกาโตโกเซมะ
ありがとうございます。
สนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่ ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่ ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวแล้วก็ครีมเทียมดีมี่นะครับเติมฝันเต็มรสนะครับให้คุณผู้ชมได้มาร่วมสนุกกับรายการของเราอย่างน้องคนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรคะ
ชื่อหยกค่ะ
เขียนมาบอกว่า
จะไปเที่ยวกับพี่ตี๋อ้วนที่ไหนก็ได้ขอให้เป็นแบบฟรีไงหนูไปได้หมด
พี่ตี๋อ้วนก็พามานี่เลยนี่ Pattaya Sheep Farm by ช้างสยามนะวิวสวยมากเลยแล้วก็มีแกะด้วยเดี๋ยวไปให้อาหารแกะไหมไปเราแกะลอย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 ตามไปเลย โอ้โห สวยมากเลยอ่ะไปจุดนู้นก่อนเลยดีกว่า
ไป
เชะนี่อันนี้นะครับเป็นจุดถ่ายรูปเด็กๆชอบมากเลยเพราะว่ามาถึงปุ๊บจะวิ่งมาหาฟางบี้
เฟอร์บี้
เฟอร์บี้เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารฟาร์มแกะแถวนู้นกันดีไหมน้องหยก
เออดีดีค่ะ
ดีดูหุ่น
เออ แก
เอา
เขา
มันร้องว่าอะไรนะ
แก
อุ้มบะอุ้มบะอุ้มบะอุ้มอุ้มบะอุ้มบะ ผู้โชคดีเขาก็ให้ทำอะไรก็ทำไปหมดเลยเนาะเขาก็บ้าเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวยังแบบบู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 อยู่เลย ถ้าเกิดมาที่นี่นะอยากจะบอกรักแฟนหรืออะไรอย่างงี้นะก็บอกให้มาถ่ายรูปตรงนี้ก่อนใช่ไหมตัวเองดูสิเนี่ยเป็นรูปหยดน้ำแต่เขาอยากจะบอกตัวเองว่าเขา รักตัวเองจังเลยวันนี้เรามีภาษาอังกฤษมาฝากนะครับคุณผู้ชมแกะภาษาอังกฤษเรียกว่า
ชีฟ
ดูปากนะครับ sheep ถ้าแกะดูแลไม่ดีเกิดหลุดหายไปเรียกว่า sheep มาที่นี่นะครับสนุกตรงให้อาหารแกะนั่นเองวันนี้น้องหยกจะไปให้ใช่ไหมเดี๋ยวให้ไปเลยส่วนพี่ก็วันนี้พามาเที่ยวเขาให้เข้าฟรีก็ต้องทำงานคืนเขาหน่อยคือไปกวาดอุจจาระแกะนะไปให้อาหารแกะกันเลยดีกว่า โอ้ยนี่ กินแล้วก็ถ่ายเรี่ยราดเหนื่อยเราอีก อยู่พัทยานี่เองนะครับแวะมาได้เลยนะครับ Sheep Farm แห่งนี้นะค่าเข้าเพียง50 บาทนะครับแล้วก็เอาหางตั๋วเนี่ยไปแลกหญ้าฟรีนะครับแล้วก็เด็กสูงไม่เกิน110 เซนเข้าฟรีด้วยส่วนตอนนี้เดี๋ยวผมกับน้องหยกเนี่ยก็จะไปชิมอาหารที่นี่ว่าอร่อยขนาดไหนดีไหมแต่ก่อนจะไปมีคำถามด้านหลังมีม้าแคะมีลาอะไรเงี้ยถามว่าม้ากับลาอะไรวิ่งเร็วกว่ากัน
มาสิ
ม้าเหรอ
อืม
ผิด ลา เพราะว่า ลาไปก่อน
เอ้า
ไม่ต้องไปไหนไกลครับคุณผู้ชมมาที่เนี่ยที่เดียวจบเลยที่นี่เขาก็จะมี The Barn Steak House ไว้รอบริการอยู่แล้วก็อาหารนี่ดูเป็นไงหน้าตาไฮโซน่ารับประทานใช่ไหมราคาก็ไม่แพงนะคุณผู้ชมนี่อันนี้ตรงน้องหยกนี่คือเป็นสเต็กหมู pork chop steak ของพี่นี่เป็นแซลมอนสเต็ก lamb steak เนื้อแกะ sirloin steak แล้วก็มีแซลมอนสลัดจริงๆแล้วมีอาหารเยอะมากมาเลือกสั่งเลือกทานกันได้เลยนะครับแล้วทานครบ800นี่เขามีแถมแพนเค้กให้ด้วยนะ
กินพะแนงผัดไทยน้ำตกทอดมันกะเพราต้มยำกินส้มตำทุกคำมันต้องอร่อย กินตับห่านซูชิมัตตบะกิมจิหมูแดงข้าวซอยให้มันร้อยให้รำแต่แซ่บอีหลี ชิมชิมเข้าไปชิมเข้าไปแต่ของอร่อยอ้วนชิมให้คนทั้งโลกอิจฉา
ถ้าเกิดว่าอยากจะมาร่วมรายการอยากจะมาเที่ยวฟรีกินฟรีกับเราไม่ยากเลยครับไปถ่ายรูปกับผลิตภัณฑ์ครีมเทียม
อ้วน
Coffee Dreamy นะครับแล้วส่งมาตามที่อยู่นี้นะครับ
กินฟรีเที่ยวฟรี กับทัวร์ลงพุงเพียงถ่ายรูปกับครีมเทียม Coffee Dreamy แล้วบอกมาเลยว่าฝันอยากกินอยากเที่ยวที่ไหน ส่งมาที่ตู้ปณ33ปณจยานนาวากรุงเทพ 10120 แล้วมาเติมฝันเต็มรถกับครีมเทียมดรีมมี่ด้วยกันนะครับ ร่วมสนับสนุนโดย ลูกชิ้นหมูโหเด้ง Quality Express 02 277 8000
ลุ้นรถรวยทองร้อยวันร้อยรางวัลกับบัตรออมสินโทร
1115
วันนี้ขอบคุณ Pattaya Sheep Farm นะครับ by ช้างสยามมากเลยให้เรามาทัวร์ลงพุงฟาร์มนี้ตั้งอยู่ที่
ก่อนเข้าพัทยาครับ ตรงพัทยาระยองแยกกระทิงลายนี่ครับ
แวะมาทานเดอะบาร์สเต็กเฮาส์เนี่ยมีส่วนลดให้ไหมครับ
มีครับผม 10% ครับ
จนถึง
จากสิ้นปีนี้ครับ
เอ่ยคำว่าตี๋อ้วนชวนหิวด้วยนะครับ รับรองได้ส่วนลดแน่นอน วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ครีมเทียมดีมี่นะครับมอบให้ทางฟาร์มเอาไว้ชงเครื่องดื่มอร่อยๆด้วยนะครับ
ครับผมครับ